ผมราชานะครับ จากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors วันนี้ผมจะมาพูดถึงอะไรคือองค์ประกอบว่าสูทของคุณอ่ะเป็นสูทพรีเมียม คือหลายคนใส่สูทใช่ไหมครับเขาอาจจะไม่รู้ว่าสูทที่เขาใส่เนี่ยมันบ่งบอกถึงความเป็นสูทพรีเมียมหรือเปล่า เพราะว่าบางคนที่เขาใส่สูทเป็นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขามองแป๊บเดียวเขารู้เลยครับว่าสูทที่คุณใส่เนี่ยมันเป็นสูทที่มีคุณภาพมีคุณภาพ แล้วก็เป็นสูทที่ว่าสั่งตัดเป็นเอกลักษณ์ของคุณเองหรือเปล่า เขามองแป๊บเดียวเขารู้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะวันนี้ให้วิธีมองดูว่าสูทของคุณอ่ะเป็นสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่า แล้วคุณก็ลองไปดูนะครับว่า สูทที่มีที่บ้านคุณเนี่ยครับ มันมีองค์ประกอบเหล่านี้หรือเปล่านะครับตามผมมาดูนะครับ สูทที่มีสูทที่เป็นสูทพรีเมียมนะครับ จะมีสักหลาดอยู่ใต้นี้นะครับ ใต้ปก ไอสิ่งนี้มันบ่งบอกถึงว่าสูทตัวนี้ มันทำขึ้นมาจากความความ premiumship ของมัน แล้วก็ ฟังก์ชันของสักหลาดนะครับ ก็คือว่ามันจะไม่พลิ้ว มันทำให้ปกตั้งตัวและดูสุขุมดูสง่างามนะครับ อ่ะเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ถ้าคุณจะเห็นนะครับ คุณจะเห็นตะเข็บเย็บเย็บรอบๆ ไปรอบๆเลยนะครับ ไปรอบๆของขอบของสูท สิ่งนี้เขาเรียกว่าดำน้ำทีเนี้ยสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอังกฤษเนี่ย ตอนเขาทำดำตอนเขาทำสูทตัวหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมเขาอะเย็บไอตัวที่มันเป็นซับในอยู่ข้างในอะกับ ผ้าผืนข้างนอกเนี่ยกับผ้าผืนด้านหลังเนี่ยไปพร้อมๆกันเพื่อที่ว่ามันจะมีความ ความหลงหลงไหลเหมือนกับน้ำอะครับไปอย่างนี้ มันจะทำให้สูทดูไม่แข็งและไม่ boxy แต่สิ่งที่เราทำในประเทศไทยก็คือว่าเราก็ทำเช่นเดียวกันอ่ะแต่ว่าเพราะว่าของไทยอ่ะ ซับในเนี่ยมันเป็นตัวชั้นอัด แต่เราเย็บอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ดูความสง่างามของสูทนะครับ ถ้าสูทมีอันนี้อยู่มันก็เป็นหนึ่งของ สิ่งที่บ่งบอกว่าสูทตัวนี้เป็นสูทพรีเมียมนะครับอ่ะเรามาดูชิ้นชิ้นถัดไปนะครับ องค์ประกอบอันถัดไปก็คือ รังดุมนะครับรังดุมเนี่ยต้องเป็นรังดุมจริงก็คือมันเปิดถอดของมันได้ สิ่งนี้มันเป็น signature อันหนึ่งเลยว่าสูทตัวนี้ทำขึ้นมาสำหรับผู้ชายคนนี้โดยเฉพาะ เพราะว่า ตอนเราทำการวัดตัวเสร็จแล้วแล้วเราทำการลองตัวเนี่ยไอตัวนี้มัน เข้ากับแขนเขาพอดีเป๊ะ แล้วมันมันมันทำขึ้นทำลงไม่ได้ละ ตอนคนมองมาแล้วเห็นว่าเราอ่ะมีตัวนี้เป็นอ่าเป็นรังดุมจริงเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสูทตัวนี้เป็นสูทพรีเมียมนะครับ อันถัดไปก็คือข้างใน ข้างในนี้มันจะมีการ กุ๊น กุ๊นนะครับ เป็นหลากหลากสี แล้วแต่เราอยากจะมีเลยว่าเราอยากจะได้สีไหนนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้า เราก็จะมีกุ๊น แล้วเราก็จะมีปักชื่อเป็นสีเดียวกันนะครับ แล้วแต่เราชอบบางคนก็ชอบสีเลือดหมู สีแดง สีทอง อันนี้เป็นสีทองนะครับ กุ๊นบวกปักชื่อจะสีเดียวกัน แล้วมันจะเขียนว่าสูทตัวนี้ทำขึ้นมาเฉพาะสำหรับคนคนนี้ก็คือชื่อของเขา ก็เมื่อเราแบบไปต่างประเทศไปไหน แล้วเราส่งส่งไปซักรีดใช่ไหมครับอ่าก็สูตรสูตรเรามันก็จะเขาก็จะรู้ครับว่าสูทตัวนี้ก็คือส่งกลับมาหาเรา อ่ะ เรามาดูข้อถัดไปนะครับ ใต้รักแร้ จะมีผ้าชิ้นซับเหงื่อเพื่อไม่ให้เหงื่อไหลออกไป ข้างนอกนะครับ เพราะว่าตอนเหงื่อไหลออกไปมันก็จะสีมันจะเพี้ยนแล้วคนก็จะเห็นว่าเหงื่อเราตกอยู่ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าสูทตัวนี้เป็นสูทพรีเมียมนะครับ อ่ะเรามาดูต่อไปนะครับ ระหว่างผ้าชิ้นนอกแล้วก็ผ้าชิ้นในนะครับ มันจะมีชิ้นอัด ชิ้นอัดเนี้ยเราเรียกว่าชิ้นหางม้า แล้วก็ทั้งตัวของสูทนะครับ มันเป็นมันมีผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่ว่าเราอัดเป็นผ้าอัดชั้นทั้งตัวเพื่อที่จะทำให้สูทเราอ่ะมีน้ำหนัก แล้วเมื่อสูทเรามีน้ำหนักแล้วก็ตรงอกนะครับ มันจะดูสุขุม เป็นแมนมากเลยครับ สิ่งนี้มันทำคือของประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่า half canvas ก็คือมันทำขึ้นมาเพื่อทำให้มีน้ำหนัก แล้วก็ดูสุขุมตรงตรงบ่าตรงไหล่นะครับ ให้ให้ดูความเป็นแมน ก็วิธีที่เราเช็คได้ว่ามี ชั้นอัดนั้นอยู่นะครับ ก็คือเอาสูทคุณออกมา แล้วก็จับระหว่างสูทดูว่ามันมีน้ำหนักหรือว่ามันมีชั้นอีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ถ้ามีนะครับก็คือมันจะมีตัวนี้อยู่ข้างใน ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่ต้องต้องมองดูต้องแบบต้องระวังเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าสูทตัวนี้มีผ้าชั้นอัด แล้วก็มีหางม้าอยู่ คือเราส่งเข้าเครื่องซักหรือว่าซักกับมือไม่ได้นะครับ เราต้องส่งแค่ให้กับซักแห้งอย่างเดียวนะครับ อ่ะเรามาดูสิ่งถัดไปนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่กางเกงกันนะครับ กางเกงรอบเอวทั้งหมดจะมียางหนึบนะครับ อันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะคนที่มีพุงนะ เพราะว่ายางหนึบตัวนี้มันจะเก็บให้เสื้อไม่หลุดออกจากกางเกง แล้วมันจะยึดเสื้อไว้กางเกงนะครับ บางคนเห็นว่าแบบเออใส่เสื้อแล้วแบบเสื้อมันชอบหลุดออกจากข้างหลังจากข้างหน้าไอ้ยางหนึบตัวนี้มันจะยึดเสื้อไว้ไม่ให้หลุดออกมานะครับ ทุกๆกระเป๋านะครับจะมีคิ้ว คิ้วตัวนี้สำคัญนะ เพราะว่ามีปากกาหรือมีเข็มหรือมีพวงกุญแจมันชอบทะลุออกมาใช่ไหมไอ้ตัวคิ้วเนี้ยเก็บไม่ให้มีการทะลุนั้นออก โอเค แล้วก็เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่า out seam นะ out seam เราจะเก็บผ้าอย่างสวยงามอ่าแล้วก็เก็บคิ้วไว้เพื่อแบบถ้าเราจะแก้เข้าแก้ออกในวันข้างหน้า มันมีผ้าเหลืออยู่สำหรับสิ่งนั้นนะครับ อ่าเรามีซับหน้า ซับหน้านี้ทำไมสำคัญ เพราะว่าตอนเรานั่งเล่นคอมพิวเตอร์ เดินไปเดินมาผ้ามันถูกับตรงนี้ใช่ไหมมันอาจจะทำให้เราคันไอ้ตัวนี้มัน support ไม่ให้ผ้าเราผ้าถูกับเราโดยตรง แล้วก็เมื่อเราไปต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นชั้นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรามีความอุ่นได้ อ่ะแล้วเราก็มีรองเป้านะครับรองเป้านี่สำคัญมากเลย โดยเฉพาะผ้าที่สีอ่อน เพราะว่าตอนเราไปฉี่แล้วเราออกมาจากห้องน้ำใช่ไหมมันจะเปิดตรงเป้าไอ้สิ่งนี้มัน support ไม่ให้ไม่ให้ฉี่รดออกมาแล้วก็มาซึมอยู่ข้างนอก โอเค ตัวต่อตัวต่อไปที่บ่งบอกว่า อันนี้เป็นสูทพรีเมียมก็คือมันจะมีแถบ แถบอยู่ตรงพื้นนะ เพื่อที่จะค้ำโครงของกระบอกของกางเกงอ่ะ ให้มันทรงตัวสวย แล้วตอนมันถูกับพื้นใช่ไหมครับ มันจะได้ไม่ขาด ก็ลองไปเช็คกับที่บ้านของคุณดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งกางเกงแล้วก็ทั้งเสื้อสูทนะครับ ซึ่งประกอบเป็นชุดสูทเนี่ย เรามีสิ่งองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในชุดสูทเราหรือเปล่า ซึ่งมันบ่งบอกถึง quality workmanship แล้วก็ความมีความเป็นสูทพรีเมียมนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ว่าสำคัญเลยก็คือว่าสูทตัวนั้นอ่ะมันมันมันถูกตัดขึ้นมาจาก expert tailor expert tailor เนี่ยเขาก็จะมาดูไซส์เรา เขาจะมาลองกับเรา แล้วเขาก็จะเห็นว่าตอนตัดออกมาแล้วอ่ะมันเข้ากับโครงสร้างร่างกายเราโดยเฉพาะ เพราะว่าโครงสร้างร่างกายเราเนี่ยอาจจะหลังแอนคอยืนไปข้างหน้าแขนไม่เท่ากัน คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยแขนไม่เท่ากัน แต่ว่าหลังจากใส่สูทที่ว่ามันถูกจัดการจากโครงสร้างเราจากหุ่นเราขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้สิ่งที่หลุดสมดุลเหล่านั้นอ่ะกลับมามีสมดุลอย่างเดิม ทีนี้วันนี้ผมมีของขวัญมาแจกนะครับสำหรับใครที่อยากจะอยากจะได้เอกสาร ซึ่งผมมีเป็นรูป image ให้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งเป็น พี ดี เอฟ ให้ แล้วก็เดี๋ยวเขียนเป็น article ขึ้นมา ก็คนที่อยากจะได้ พี ดี เอฟ ตัวนี้นะครับ message line ส่วนตัวมาหาผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งไปให้สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ลองไปเช็คในตู้คุณดูนะครับ ว่าชุดสูทคุณเป็นสูทพรีเมียมหรือเปล่า ขอบคุณครับ